บูธ AT ยี่สิบเก้า จังหวัดปัตตานีนะคะ ค่ะ สวัสสวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
การดาค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
ปัตตานีค่ะ ปัตตานีค่ะ
แล้วก็วันนี้สินค้ามีอะไรบ้างคะ
ก็มีข้าวเกรียบปลานะคะ น้ำพริกเผาค่ะ แล้วก็ลูกหยีวีระวงศ์ค่ะ
อยากจะประชาสัมพันธ์อะไรบ้างไหมคะ
ก็อยากแนะนำให้ทานปลากันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นปลาทะเลที่ปลอดสารพิษนะคะนะคะ ส่วนลูกหยีก็มีวิตามินซีเยอะมากนะคะ อยากจะให้ลองทานกันดูค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ